ก็เล่นไปสิหมูอ่ะ จะมาอะไรเอาคาบมาแล้วก็เล่นไป จะมากัดอะไรมือแม่เออเนี่ยเอาคาบแล้วก็เล่นไปแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม้เดี๋ยวได้ไม้ยามดึก ได้ไม้ยามดึกเนี่ยเอาไปเนี่ยคาบมาแล้วก็เล่นไป อะไรเนี่ย เนี่ยปีนป่ายเนี่ยปีนป่ายเนี่ยปีนป่ายนะปีนปีนปีน จับนมหมาจับนมหมาแขวอะมันหายหมดแล้วเนี่ยดูดิให้ป้าดูดิเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแขว แขวหายหมดแล้ว
เหรอ
หล่อลี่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 
เหรอเหรอ เฮ้ยหน้าเหม็นเลย
หายหมดเลยฟันแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหายหมดเลยเนี่ย นี่ไงแทะไปสิมาแทะมือแม่ทำไมอ่ะ เออไปแทะไปหมูอ่ะ แทะไป แม่หนาว เนี่ยเอาไป เออ ตาขวางตาขวางตาขวาง
นั่นนั่นนั่น
ตาขวาง นั่น
นั่นนั่นนั่นไปเลย นั่นโอ้ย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 เจ็บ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 
ป้าออกเสียงมันไม่มีแล้วป้าเอาออกใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้เอาออก
เนี่ยมันไม่
จำไม่ได้
ไม่น่าจะออกแล้วเออไม่มีเสียงเนี่ย
นานแล้วเนี่ย ไม่มี
เสียงหาย
ลิ้นลิ้นมันไม่ค่อยดี
โอ๊ย
ลิ้นหมูไม่ค่อยดี
เออมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย
นี่ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อูดอูดมาก
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยจับไอ้ลิ้นมันเลื่อยลงไปอยู่ในท้องมาแล้ว
เหรอ
ในท้องเนี้ยมันเลยไม่มีเสียง เนี่ย เนี่ย เออมันเลยไม่ร้องอูดอูดเลย ตากัด
เอาไว้ไปแต่งลิ้นใหม่
เออเดี๋ยวป้าเขาทำให้อ่ะอ่ะแทะไปพอแล้วค่ะป้า พอแล้ว กัดไป อ่ะอ่ะกัดขาตัวเอง นี่นี่ดูแขวดูแขวน้องนะ ดูแขวน้องอ่ะไม่ได้อีก ไม่ได้ ให้พี่ๆเขาดูแขวหน่อยให้พี่ๆเขาดูแขวหน่อยไหนแขวเหลือกี่ซี่ละไหนแขวเหลือกี่ซี่ละไหนเปิดมาดูดิ นี่ นี่แขวเหลือแค่นี้แล้ว <laughs> น่าอายน่าอาย น่าอายอ่ะแป๊บนึงแม่เก็บที่นอนก่อนเอาตรงนี้ใช่ป่ะงั้นรอไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะนะเดี๋ยวออกมาให้กินนมแล้วค่อยไปค่อยไปกินข้าว <coughs> โอเค ทำไม ทำไมเนี่ยยังไม่เสร็จเลย รอรอก่อนนั่งลงรอนั่งลงรอนั่งลงรอเข้าใจไหมถึงใส่รองเท้าให้ถอดเสื้อด้วยหยุดหยุดโอ๊ะโอ๊ะอย่าไม่หยุดพาเพลินนั่งลงรอไม่รอไม่ให้นะ นิ่งนะนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรอรอก่อน นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยังยังยังอืมอืม อืม อืม
The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do.
หมดยัง อ่ะสวัสดีค่ะแม่ก่อน
Long enough, it's happening to you.
สวัสดี ค่ะ โอเคนั่งลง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 เอออ่ะไปเดี๋ยวใส่รองเท้าถอดเสื้อมานี่ซิดลงมาอึ๊บไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป
อืม
ไปอ่ะมาหรือยัง
มาแล้ว
อ่ะไปนี่ลูกหมาหรือลูกหมีเนี่ย
ประมาณสิบห้าเลยแล้วมั้งเนี่ย
โหเออจ่อยอย่าดิ้นจ่อย
ห้าสิบหก ข้าวถังนึงได้แล้วมั้งเนี่ยระวังมันปีนไปหาพ่อ
โอ้ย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 ไปเดี๋ยวปู่ล้มนี่ประตูเปิดป่ะ
ปิดแล้ว
อ่ะไปเลยนี่นี่
ที่หัว
หยุดมานี่มานี่
Can the size of Canada can't sway away the truth? 'Cause even if they don't admit it, everybody poops.
มากระโดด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 โอ้ยมันไม่ร้องเลย
อุ้มเนี่ยอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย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 
อึ๊บโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอเคไหมคะท่านผู้ชม
ย้อนแสง
อ่า
อ่าอ่า
โอ้
อ่าอ่าอ่า
เออ
อาเพลิน
อาเพลินมาเรียก
เออ
มาเรียกดึงดึงดึง
หมาหรือหมู
หมาหรือหมู
หมาหรือหมูเนี่ยฮะ
หมาหรือหมูฮะหมาหรือหมูอ่ะลงไปกินข้าวโอเคโอเคกินข้าวไป
ไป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 
อ่ะไปพอ
อืม
นี่อะไรเหรอฮะฮะ
เอ้า
อ๋อได้เป่าขนได้เป่าขนของน้องอ่ะพอแล้ว